ครับสวัสดีครับวันนี้ธาราครับพาลูกค้าไปชมนะครับที่ดิน ที่ต้องการที่จะขายครับพื้นที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ที่จะห่างจากสี่แยกกบินทร์บุรีครับระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร ห่างจากถนน304เข้าไปครับ ประมาณ1 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับเข้าไปตรงเพลินพาดีครับ เพลินพาดีรีสอร์ท เข้าไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรครับถึงแปลงของเราเนื้อที่1 ไร่ครับแปลงนี้1 ไร่เต็มโฉนดคุดแดงนส4จเลยพร้อมโอน ราคาประเมินอยู่ที่ 500,000 ครับ แปลงนี้เราขายตามราคาประเมิน ตารางวาละ 1,250 บาทนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินครับโซนนี้ ลองแวะมาชมได้นะแปลงนี้ครับในสภาพแวดล้อมครับ เข้าออกได้2 ทาง นะตรงเลียบวัด ป่าประดู่ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ข้างๆปั๊มพีที ถนนสาธารณะครับเข้ามา โซนนี้จะเป็นโซนของ เพลินพาดี รีสอร์ท กรุณาขับช้าๆนะครับโซนนี้ เนื่องจากเป็นหินคุก มีฝุ่นละอองครับ และก็ตัดกับถนนลูกรัง นะครับอีกประมาณ300 เมตรครับถึงแปลงของเรา มีสนามฟุตบอลด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีการบำรุงรักษาครับ นะครับบ้านหลัง สุดท้ายนะครับตรงนี้ขวามือ นะเนี่ยเป็นเสาไฟ นะที่ของเราจะห่างเสาไฟประมาณ200 เมตร นะอีกฝั่งหนึ่งครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปทะลุออกถนน304ได้เช่นกัน นะห่างไฟฟ้าประมาณ180 เมตรครับ ห่างไฟฟ้าห่างน้ำประปาประมาณ180 เมตร นะครับฝั่งตรงข้ามก็เริ่มมาปรับปรุงพัฒนาพื้นที่แล้วนะครับ มาถึงแล้วครับตรงที่มีการตัดต้นไม้ออกตรงนี้ เดี๋ยวพาไปจอดตรงร่มก่อนนะครับตรงนี้ จอดตรงร่มนี่ก็สามารถวนออกได้ครับวนออกไปตรง เพลิน พาดีรีสอร์ทนะแล้วก็เป็นถนนเส้นหลักที่ธาราวิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ ไปชมสภาพแวดล้อม ขับเลยมาแปลงหนึ่งนะครับ และมองเห็นถนน304ครับฝั่งนี้ ครับแปลงฝั่งตรงข้ามก็เริ่มมีการมา ปรับระดับถมแล้วก็ปลูกสร้างบ้านฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับแนวเขต ครับหมุดนี้ครับ แล้วก็ตัดขึ้นไป 6436 6436กจครับ6436ที่ของเราจะ1ไร่เต็มนะ1ไร่เต็มโฉนดคุดแดงครับแล้วก็ตัดขึ้นมา ทางลูกรังอยู่เลยครับ มาทำบ้านสวนได้เลยครับขุดบ่อถมปรับระดับนะ ถนนจะที่จะต่ำกว่าถนนประมาณ50เซน ประมาณ50เซนได้ นะครับมาจนถึงมุมนี้3675ครับ3675นะครับข้อเสียก็คือห่างไฟฟ้าประมาณ180เมตร นะที่จะต่ำกว่าถนนประมาณ50เซนนะแปลงนี้ครับ บรรยากาศโล่งโปร่งครับ ขุดบ่อครับผมปรับระดับ ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาครับตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับ นะฮะเห็น ร่องรอย นะต้องถมครับเป็นที่ต้องถม ขุดทำบ้านสวนครับทำโคกหนองนา ทำบ้านพักครับ ถ้าอยู่โซนใกล้ๆเนี่ยฮะเนี่ยครับปั๊มพีทีที่เรามองเห็น พีที ติดถนน304ครับ นี่ท้ายแปลง รูปแปลงจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนี่ยฮะเราขุดบ่อตรงนี้ครับแล้วก็นำดินขึ้นไปถมบริเวณด้านหน้า เพื่อที่จะปลูกสร้างนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะชอบแบบว่าขุดด้านหน้ามาถมด้านหลัง ทำบ้านท้ายแปลงก็ได้ครับ ขายตามราคาประเมินนะ500,000 ราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้าไปเลย นะครับหมุด7361ครับ734จ7361ปจปาจีน นะฮะจะมีร่องรอย นะฮะน้ำไหลจากข้างบนลงข้างล่าง เป็นทุ่งนาครับแปลงนี้ไม่ได้ปลูกไม่ได้ทำนาครับถ้าทำนาก็จะ มีสภาพเหมือนเนี่ยฮะด้านหลัง ด้านท้ายแปลง เนี่ยหลักเขตครับ8ฝฝา6391ปราจีนครับ ตัดขึ้นไป1 ไร่เต็มโฉนดคุดแดงนส4จครับตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมา กราบขอบพระคุณอย่างสูง สนใจติดต่อตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์เข้ามาได้ครับ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านฮะวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ